สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พี่แลมมีมายังมื้อเช้าจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิงลูกของเจ้ากล้วยหนองบัวจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นคอกควายของป้าสอนป้าสอนเนี่ยเป็นพี่สาวของพี่วัดจ้ะเป็นพี่สาวใหญ่ ลุงน้อยก็เป็นพี่เขยจ้ะพี่น้องเอ้ามื้อนี้เฮามาเบิงลูกของนี่จ้ะลูกของแม่อัน
แม่จอย
แม่จอยจ้ะแม่จอยเนี่ยมาอยู่น้ำป้าสอนเนี่ยตั้งแต่ ตั้งท้องใหม่ๆเนาะเนาะลุงเนาะจ้ะเอามาจากคอกควายของอันพ่อม้วน
จ้ะ
ตอนนั้นที่เอามาก็คือว่าแม่จอยเป็นสาวซ้ำน้อยแล้วก็ตั้งท้องมาพร้อมจ้ะ
ปีปีนี้เข้ามา
บัดนี้ <laughs> แม่จอยเนี่ยมาอยู่กับป้าสอนนี่สามสี่ปีแล้วพี่น้อง
จ้ะ
ตั้งแต่มาอยู่นี่คลอดลูกได้สี่ตัวนี้ล่ะ
ปีตัวนี้
ผลปรากฏว่าได้ควายผู้เบิดสุดตัวทั้งสี่ตัวนี่จนฮอดน้องนี่ล่ะน้องล่าสุดเนี่ย คลอดเมื่อเช้านี่จ้ะหกโมงเช้าช่วงที่หนึ่งเขาพอดีนะลุงเนาะ
หกหนึ่งเขาพอดี
จ้ะ
หกโมง
ช่วงหนึ่งเขาพอดีหกโมงนี่แหละจ้ะพี่น้องกำลังฝ้าสีแอมแซมนี่แหละจ้ะน้องตัวนี้ก็เลยคลอดออกมาเนี่ยจ้ะเป็นลูกของ แม่อัน
จอย
แม่จอยพ่อกล้วยน้องบัวจ้ะพี่น้องตั้งแต่ตั้งท้องมาตั้งแต่คลอดมาเนี่ยลุงเราบอกว่าตัวนี้โอ้ยสูงดีสันว่าเนี่ย แต่ก่อนนี่ลุงเราสิทับนั่นควายน้ำมันบ้านนะลุงเนาะ
ครับน้ำบาด
ทับน้ำบ้านจ้ะบัดนี้ มาตัวนี้เราก็เลยลองเบิงว่าโอ้ยลองพัฒนาเบิงก่อนนะเห็นเพิ่นว่าควายพัฒนาเนี่ยคือดีแท้คือสายพันธุ์ดีมันคือตัวสูงตัวใหญ่แท้ท่านว่าลุงเราก็เลยจัดใส่แล้วจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้องใบผสมเนี่ย นี่ปลากล้วยหนองบัวลำพูเนี่ย นี่จากฟาร์มทรัพย์เจริญศิริกิจฟาร์มเนี่ยพี่น้อง
เราทับมือใด
มาเบิง มาเบิงว่าเราทับมือใด แล้ว แม่จ้อยเนี่ยเราเริ่มทับตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมสองห้าหกสี่ก็คือ ปีกายนี่จ้ะเนี่ยทับปีกายนี่วันที่สิบสี่มกราคมสองห้าหกสี่หมอฉุกเฉินมาพับให้จ้ะพี่น้อง มาที่นี่กำหนดคลอดของเราเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกสี่ ซึ่งเมื่อนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่ก็ลุงเมื่อนี้วันที่สามสิบ พฤศจิกายนเนาะสองห้าหกสี่ แม่จ้อยเนี่ยแล้วคลอดก็คือว่าบ่ตรงกำหนดเลยมาหกมื้อ จ้ะเนี่ย เลยมาหกมื้อก็เลยได้นี่แหละได้น้องตัวใหม่เนี่ยแหละพี่น้องยังบ่มีซื้อ พี่น้องตั้งซื้อให้แน่ว่าให้เราซื้อหยังเนี่ย มาแบบนี้มาเบิ่งลักษณะของเราพี่น้อง อ๋อก่อนเบิ่งลักษณะพิเศษของเราเนาะเดี๋ยวพี่พี่แรมจะให้ฟังว่าควายตัวนี้นะปกติควายเนี่ยเขาจะท้องอยู่กี่เดือนพะวัด
สิบเดือนกว่า
สิบ สิบเดือนกว่าๆจ้ะพี่น้องมาที่นี่เราจะเลยมาหกเมื่อ มาเบิง ลักษณะของน้องตัวใหม่ของเขาเนี่ยยังบ่มีซื้อ เรา เรากำลังนอนดีดีพี่น้องคนนี่โอ้สีดำแบบดำแบบปนอันสีน้ำตาลหน่อยนึงแต่พี่น้อง มาเบิงตาแล้วบัดนี้เบิงเบิงเบิงแมงกะบี้เห็นชัดชัดๆนี่ แมงกะบี้จับตาสีขาวเห็นชัดชัดนี่พี่น้องเห็นวะนี่ แมงกะบี้จับตานี่ เขาเอิ้นว่าตาแต้มจ้าตาแต้ม มาเบิงแก้มเพื่อนมันนี่แก้มจ้ำสองหมองนะเนี่ยนี่หนึ่ง สองเนี่ยพออยู่ดีดีหู
ทั้งนี้ก็สองหมอก
หูพี่บีพี่บี
ทั้งนี้ก็สองหมอก
ทั้งนี้กับสองหมองกันเด้อลุงเนาะ
เออสองหมอก
นี่ข้างละสองหมองแมงกะบี้จับตางามๆนี่ คนดี นี่คนดีโอ้ควันว่ามันเพิ่นสิควันซองทางพร้อมติเนี่ยยังบ่เห็นได้ชัดดอกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นหัวตะออกมื้อแรกจังนี่
ออกวันอังคารจนนี้
ออกวันอังคารเช้าวันอังคารพอดีพี่น้องเอ้ยนี่
หน้างามเนาะ
มาเบิ่ง หน้างามอยู่จ้ะ
คือ คือ ทองใบไหม
จ้ะคือเจ้าทองใบเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องของเจ้าทองใบล่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าทองใบได้เป็นลูกของเจ้ากล้วยจ้ะ เจ้าทองใบกับว่าแม่นขี้ไล่เด้ตอนนี้เราเป็นแกรนด์แชมป์พุ่นเด้
แมน
ตั้งแต่เราไปแข่งอยู่จังหวัดอุดรธานีน่ะพี่แหลมมีไปเห็นเรางามงามเจ้าทองใบนะจ้ะ
อันนี้ก็ว่าแชมป์สองสมัยขึ้น
จ้ะพ่อเราก็เป็นแชมป์เพื่อกัน จ้ะพ่อเราก็งามวันนี้ลูกของเราออกมางามคักกว่าพ่อบัดเนี่ยจ้ะ
ฮะ
เจ้าทองใบนี่งามคัก
โหซ่องล่อง
นี่ หูสั้นสองรองจ้ะเนี่ยพี่น้องหูสั้นสองรอง ขนงอนงามนี่ <laughs> ขนตาก็งาม
ตาแต้มแก้มจ้ำสมดุลดีครับทั้งสองข้าง
จ้ะ
ปีใหม่แล้วอีนั่นก็
จ้ะ
กะโหลกงาม
ออกดอกเลย
กะโหลกงามนี่กะโหลกงาม
หนังดีอยู่
แผ่นมาเบิง
หลังจากปีใหม่เดือนมกรา
โอ้มีขวัญพร้อมนั่นเนี่ยลุง
นั่นออก
นี่นี่ลุงมีขวัญพร้อมขวัญหมองนึง
อืม
อืมขวัญหมองนึงหมองนี่อันนี้มันยังเนี่ยคือสิ
ข้างนั้นดิข้างนั้น
ทาง
มันอาจจะยังไม่ชัดเจนปานใด
จอยอย่าฟ้าวข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังลูกเจ้าดอก
เราห่วงลูก
ถ้าแม่นั่นได้เดือนได้เดือนแล้วติด
เราห่วงลูกอยู่ ขวัญอยู่หมองนี้หมองนึง
จากที่เนาะฝนมัน
นี่แต่ว่ามันมันบ่น่าชัดเจนดอกเพราะว่ามื้อนี้ออกลูกมื้อแรกแล้ว
มันจับมันไหนเนี่ย อืมมันก็ออก
เรายังบ่ค่อยอันนั้นปานใด
ผลมันแม่มันเลี้ยอยู่
จ้ะ นี่
โอ้นั่นมันใส่เอา
มาเบิ่งขนของเราผิวของเรา <laughs> พากันมาเล่นควายหน่อย ลุงแกะบักดินออกไป
เรา
ออกออกแล้ว
แกะออกทั้งสองทั้งสี่แล้วแต่
เออปีปีอัน
เนี่ยแก่แล้ว
อืมแกะหลักดินออกแล้วพี่น้อง
ก็อยู่นี่เด้เป็น
จ้ะ หลักดินเนี่ยจะอยู่แล้วตีนเนี่ยจะเป็นเขาเอิ้นว่า มันจะเป็นกีบบางๆนี่นี่เนาะ
เป็น กีบอ่อนๆเป็นเป็นเป็น
กีบอ่อนๆ
ถ้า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 เขาบ่แกะ
ที่ร้องคล้ายๆ ที่ร้องเกิบเฮาไหม
จ้ะ
ถ้าเขาบ่แกะสิตีนมันสิบ่อันนั่นมันสิย่างเหยียบนั่นเหยียบนี่มันเก็บตีน
คล้ายๆกัน
อ
ลบตีนืเลย
ม
มันเป็นธรรมเป็นธรรมชาติ
จ้ะ มันเป็นธรรมชาติของ
อืม
ของควายจ้ะ
ของควาย
ผู้ละคนก็แกะผู้ละคนก็บ่แกะเด้
คันคันคัน
จ้ะ
จ้ะ
บ่แก่สิมันอยากลงเล็บมันอยากนั่นย่างแบบน้ำย่างมันจะปวด
จ้ะ
ขามัน
ก็เลยต้องแกะบักลิ้นออกเนาะให้ควายได้แข็งแรงไวๆจ้ะ
ให้เล็บมันแข็งไว้ว่า
หลังจากที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย
ย่างเร็ว
ลุงหน่อยเรากำลังหนึ่งเข่าอยู่ได้ยินเสียงปุ๊อันว่าลุง
มันอันอันพวกเงา
เลย เออพวกเหี่ยวมันแตกลุงแล้วก็เลยเฝ้าแลนว่าเบิงปรากฏว่าควายออกแล้วออกลูกเป็นโตแล้วหกโมงเช้าเนี่ยจ้ะพี่น้องเอ้ยน้องเช้าตรู่เนี่ยยังบ่มีซื้อดอกนี่พี่น้อง
เพิ่นนี้อันแตกอยู่เพิ่นนี้บัดนี้มันมันอีคือจังปวดฉี่ที่เนาะมันสิออกลูก
มันหวน
บัดนี้พุ่นล่ะตกพุ่นล่ะตกใส่ขี้มันแหมอันลูกมันแหมปิ๊งได้ดึงขึ้นมาเอาเพียงห้อง
อ๋อ อืม
เรียก
ปกติเราผูกไว้ใส่
ผูกไว้หั่นน่ะ
ผูกไว้ข้างนั้นเนาะ
เออให้กินกินนั่น
อ
น้ำอยู่หั่นื
ม
เราท่านกินนมจากเทื่อบ่
มันลุกมันลุกกันนั่นแล้วเดือเดือแล้วตามันนั่นแม่นบ่ให้กินเพราะมันเจ็บท้องนั่นนี่อยู่
อ๋อ
โอ้ว่า
ตอน
น้อง
ท้องท้อง
นี้
ควาย
น่องเออ
น้องควายท่านได้ออก
คันน่องมันออกมันสิกินเยอะ
มันไม่
อืม
มันลุกดูดสองเที่ยแล้ว
จ้ะ
ลุกขึ้น
หลังจากที่คลอดมาแล้วก็คือแข็งแรงดีเนาะ อันนี้เราก็คือพักผ่อนอยู่ ปกติควายน้อยออกไม่ไม่ไม่เนี่ยคือเราสิกินนมอยากกินนมแล้วเรามานอนพักสิล่ะพี่น้อง
ยืนแค่ย่างเลย
พี่น้องจ้า พี่น้องซอยตั้งซื้อให้ในเด้อจ้าเนี่ยยังบ่มีซื้อเด้อเนี่ยพี่น้องอยากให้พี่น้องตั้งให้ท่านผู้ชมตั้งให้นะจ้าว่าให้เราซื้อหยัง เราเกิดวันอังคารเป็นลูกของอัน แม่จอยหรือว่านางจอยนี่ละจ้าเป็นลูกของพ่อกล้วยหนองบัวจ้า อยากเห็นความสูงของเราบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แหลม
รุ่นรุ่นรุ่น
ต่อต่อกดหน่อยก่อนลุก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 ละลุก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  ลุกลุกลุกให้แม่แหลมเบิ่งหน่อยเร็ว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 ลุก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  เอ้าแม่ก็ห่วงบัดเนี่ย อ่ะลุกลุกลุกละลุกลุกลุกละลุกลุก
ละลุก ลุกลุกลุกเออ
ลุกโตมึงลุก
ลุกโชว์บังลุกลุกละเออ
ลุกเลยลุกลุก
โอ้ยแข็งอยู่
สวยสวยสวย
โอ้พี่เด็กควรจับอยู่ที่ไหนเนาะ
จ้าขวัญจับดีดีตัวลุงพุ่นน่ะขวัญ ขวัญมีสองข้าง
แม่แม่มันเลียอยู่
นี่ จ้าตรงนี้ก็มี
มันบ่ทันได้รู้จักนั่น
ป้าคือสูงดีแท้ลุง ป้าขาขึ้นยาวข้างย่างแต่บัดเนี่ย
เนาะสูงเจนเทินด้วยนี่
โธ่สิว่าแปดสิบกว่าพุ่นเด้อเนี่ย
พวกน่ะมันได้ได้
โอ้สูงดีอยู่เด้พุ่นน่ะ
ยังคุณแม่น อืม
เบิ่งเด้อหนึ่ง สอง สาม สี่สี่คืบกับอีกหน่อยนึง <laughs> ว่าได้เอาสายวัดมาวัดวัดอังสีละไปวัดเป็นคืบนี่ละเนาะ
อืม
อืมเป็นตัวผู้จ้ะพี่น้องเป็นควายตัวผู้
สูงเพิ่นเทินด้วยเนี่ยยาว
สูงเจินเทินเมียพุ่นน่ะ
นี่นี่นี่
<laughs> ย่างแล้วเอ้ยย่างแล้วย่างแล้ว
นี่
เอาเอาเอา
มายกไก่ใช่ปะ
บักลาโอ้ยบักลาคืออันคือขวัญงามทะลุทั้งหน้านี่แม่ โอ
มึงมึงขา
้ ขาแม่โทษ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 ขามันนี่ก็สลบลงดีแต่พอวัดมึงเนาะ นะ
มันสิใหญ่กว่าสุดตัววะลูกมันน่ะ
อืม
ใหญ่กว่าหลายปีสุดนั้นออกมาอันนั้นแดงๆที่
หลอดหลอดเตียว
เนี่ยเอาปัง
<laughs>
บัดเพื่อบัด สี่ห้าเดือนบัดนมมันสินะมันจังซัดสุดมัน
จ้ะ
ถ้าตัวนี้ออกมาใหญ่ยาวขนาดไหม
ป้าสูงดีเนาะ
วานนี่กลัว วานควายนี่กลัว
เฮ็ดกงจงอยู่
เฮ็ดของออกไม่ออก
อืมนี่ล่ะพี่น้อง
ขี่เลยเนี่ยมันเศร้า
ลุงหน่อยเราก็เลยลองพัฒนาเบิงตะกี้เราอันเอาแต่ควายบ้านๆมาทับวันนี้เราก็เลยลองเบิ่งก่อนนะนะว่าเพิ่นว่าเอาพ่อพันธุ์ดีๆมาทับนี่มันจะเป็นจังไดซั่นว่าน่ะเป็นไดลุง ตั้งตั้งตาบ่
ต่างต่างหลายอยู่
<laughs> ต่างหลายอยู่เนาะ
ขาขามันก็นั่นแหมมัน
จ้ะ
เนี่ยขาก็ใหญ่ขาสูงขายาวเหยียดนี่
จ้ะ
มันได้ซัดก็สู้ตัวอยู่
เอ้าลุง หางคือเด่นบัดเนี่ย
นั่นละหางดอกว่า
โอ้ยคือหางงามแท้
ว่าหางดอกเป็นก็หางดอก
โอ้
ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังลุงงามคือเก่านี่นี่นี่
อืม
พี่น้องจ้ะมาเบิ่งมาเบิ่งหาง
อืม
โอ้โธ
เออ
นี่เพราะว่า
เออ
หางด่างงามงาม
จังว่ามันมันได้สอดอันพอมันสิพออันพันพอมันสิมีดังอยู่สิ
ไม่ แต่ต้นไม้ก็ยังด่างกันเพิ่นยังราคาดีเนาะ
ต้อง ต้องไล่เบิ่งปู่ย่าตายายของ
เออมันสิออกมาจังซั่น
ของเจ้ากล้วย
เออ
จ้ะ
ว่ามี มีมีควายดอนผสมบ่
อืมจ้ะ
เพราะว่าบางเที่ยเบิ่ง เบิ่งแต่พอสิเบิ่งบ่ได้เด้
จ้ะ
มันต้องไล่หลัง
แม่นต้องเบิ่งพันธุกรรมของพ่อเรานำว่า พูนของเราสิมีอันผสมควายด่างเอ้ยควายดอนไว้บ่
เออ
อืม เอ้าก็งามเด้ล่ะพ่อวัดเนี่ย
สมัยนี้มันบ่เป็นหยังหรอก
สมัยนี้เพิ่นบ่ถือดอก
มาเบิ่งโครงสร้าง
จ้ะ
เบิ่งความสมบูรณ์
จ้ะ
คือ คือลักษณะเล็ก
พวกเราคนก็มักดิไว้หางดอก
จ้ะ ขึ้นอยู่กับความชอบ
อืม
ของแต่ละคนจ้ะ
ใครเยอะอันอันปากมันบ่ขับเจ้าอีกอะ
ไว้คันปากคาบเกี้ยวก็งามซั่นแหล้ว
กับตีนเออ
ๆระยะควายก่อน
เออกับตีนอีกอะตีนเดินด่างอีก
ไว้ คันหางดอกคันหม่องนี่สีขาวปากคาบเกี้ยวนี่โอ้ยเขาสิเชิญช่องเจ็ดพุ่นละมาถ่ายน่ะ
เออ แล้วก็หางดอกอีกพร้อมอะว่า
จ้ะ
ครบ
จ้ะ
ห้าคนเหรอ
หูแล้วคือกลางงามจ้ะ
คือ ลักษณะหางพวกหางดอกพวกเล็กๆน้อยๆนะครับมันจะเป็นลักษณะการการผสมเป็นพันธุกรรมที่ ที่ลักษณะต่างของพวกยีนครับ
จ้ะ
พวกยีน ของควายนะครับมันก็เลยมีความแตกต่างแต่ละตัวก็มีลักษณะต่างกัน
จ้ะ จ้ะมันจะยีนเด่นยีนด้อยไม่เหมือนกันแต่ละตัวน่ะ
แม่น
จ้ะ
ก็ถือว่า ถ้าเบิ่งตามโครงสร้างก็คือได้พอหมด
จ้ะ
ได้พอหมดเลย
จ้ะ
มีแม่ผสมอยู่นิดนึง
จ้ะ เขาต้องไปสืบเบิ่งว่าพ่อของเราเนี่ย มียีนเด่นจังใดยีนด้อยจังใดจังซี่แหมจ้ะ
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเจ้ากล้วย
ปู่ย่าตายาย จ้ะ
อาจจะมีการผสมควายดอน มันมันมีอยู่แล้วล่ะถ้าไล่หลังไปเรื่อยๆ
จ้ะ จ้ะหรืออีกอย่างหนึ่งเมียของเราเนี่ยอาจจะเคยแบบว่า ปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะเคย อันผสมดอนมาก่อนจัง
แม่น
บ่บ่สอดพ่อกับสอดแม่งสิแหละสายเลือด
ซี่นะ บ่สอดพ่อก็สอดแม่จังซี่นะจ้ะ
น้ำสายเลือดนี่
หางเราก็เลยออกออกดอนออกด่างออกขาวจ้ะพี่น้อง ก็งามได้ล่ะ
เป็นตาฮักดีเว้ย
ไว้คันแม่นหนูหนูก็มักแล้วหางมันขาวๆหนูว่ามันงาม
จะมี
<laughs> จ้ะ
อุ้มไปเลี้ยง
ไป
<laughs>
เออคนข้างหน้าเหลี่ยมนี่
คนทั้งหน้าเหลี่ยมยำๆลุงละมึงรู้คนน่ะ
งามงาม
นี่ไหมอันนี้ขนาดรถตัวน้อยๆอย่างนี้เนี่ยเบิ่งแก้มแล้วพุ่นนะแก้มขาวดีดีแก้มจ้ำดีดี นี่ไหมโมนานี่ไหมกระโบกนานี่ไหม โอ้บักหลาใหญ่ขึ้นคือสิรอแต่ลูกละ คะแมนคะแมน
สมสมอันสมอ้ายมันแปรแลบๆดิหน้ามันแปรบ่บ่หนู
จ้ะ หน้าหาบเลยแม่นบ่
คือแปรแล้วผู้ใดก็ว่าโอ้ยคันมันหน้าโหนสิไคกว่านี้เนาะซั่นตัวใดก็ได้
อืมอันนี้มันหน้าหนูเนาะ
อืม
หนู
พวกหน้าผากพวกกะโหลกพวกโค้ง
หนก
อืมให้ให้มันหน้าโหนซั่น
หน้าเนี่ย
งาม
ก็ได้
มันน่ะมันสิแปรคือแม่มันนี่ล่ะ
เอ่อได้ทั้งพ่อ
อืม
ตัวใดออกมา
เนี่ย
อืม
ใหญ่ขึ้นมาก็แปรคือเก่า
ก็ย้อนเพิ่นทับตั้งแต่พอพันธุ์งามๆเนาะพอพันธุ์ดีๆเนาะ
แม่น
มันก็ดีจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คือควายมันจะงามหน้ามันจะแบบว่าถ้าเป็นถ้าเทียบกับคนก็จะดังโด่งเนาะ ดังคนดังโด่งเนี่ยงามเด้ <laughs> นี่อันนี้ก็กำลังที่ตมออกเขา เขาอ่อนๆตัวน่ะลุง
อืม
นี่
อืม
โอ้ย
มันอันนั้น
เพิ่งคลอด
ฮอดได้เดือนนึงแล้วก็สิเริ่มแข็งดอก
แม่มันก็ เขาก็งามพ่อก็เขางามมันมันมันให้ให้อันหน้าตามันงามสุดตัวตัวลูกมัน
จ้ะ จ้ะ
ตามันอันมันน่ะหน้าแปรซุมัน
ตา ตามันหวานดีตัวนั้นมันคิ้วมันก็โกงตามันหวานดี
อ้าย ถ้าพวกนี้หน้าโนดีขึ้นเยอะเนี่ยื
อ ม พี่น้องสังเกตควายออกมาใหม่ๆเนี่ยเขายังบ่ออกเด้นี่เขาจะอ่อนๆอยู่เนี่ย
พอเย็น
นี่เขาอ่อนๆใบเบิ่งเป็นนิ่มๆ
ตั้งซื้อพี่น้องตั้งซื้อ
จ้ะ พี่น้องตั้งชื่อให้ในเด้อจ้าเด้อ
ซอยกัน
<laughs> พอพี่น้องตั้งชื่อแล้วคลิปต่อไปพี่แล้วมีก็สิมา ถ่ายคลิปตั้งชื่อให้จากพี่น้องนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เด้อจ้า
ก็เป็นลูกควายสายพัฒนาตัวแรกของคอก
จ้ะ จ้ะ
ของป้าสอนกับลุงน้อย
จ้ะ พี่น้องจ้าแต่ก่อนนี่เนาะลุงน้อยป้าสอนเนี่ย เราก็เคยเลี้ยงงัวควายตั้งแต่สมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วพุ่นละ
แม่นอยู่
มาที่นี่ มาช่วงวัง สิบกว่าปีหรือว่าห้าปีบางหัน ป้ากับลุงเราเลี้ยงหมู
แม่น
ก็ปรากฏว่าเลี้ยงหมูเนี่ยก็คือบ่ประสบความสำเร็จ จ้ะก็เลยหันมาเลี้ยงควาย จ้ะป้ากับลุงเราก็เลยไปเอาควายมาเลี้ยงจากพ่อม้วนจ้ะ เลี้ยงได้สี่ห้าปีแล้วล่ะพี่น้อง อย่างตั้งแต่แม่จอยเนี่ยได้เป็นสาวซ้ำน้อยติดอัน ท้องมาพร้อม เกิดออกมาได้ควายได้ลูกควายไม่ได้ตัวผู้ สี่ตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้สี่ตัวแล้วตัวนี้กันนึกนึกว่าจะได้ตัวแม่เนาะยังได้มาเป็นตัวผู้อีกอยู่แล้วก็มานมานตัวผู้ ตะกี้พี่แดมเคยมาถ่ายเบิ้งบักหนึ่งสองสามนั่นไหมเป็นลูกของแม่จอยนี่แหละพี่น้องถ้าพี่น้องเคยอันเบิ้งคลิปกันก่อนเนาะบักหนึ่งสองสามเนี่ย เป็นลูกควายของนางจอยเนี่ยเป็นตัวผู้เบิด นางนี่เป็นตัวที่สี่โอเวน นายเนี่ยเป็นตัวที่สี่แล้ว ยังบ่มีเสือแต่พี่น้อง <laughs> พี่แล้วมีอยากให้พี่น้องตั้งชื่อให้แม่จ้าอยากมานั่งเบื้องว่าโอ้ยเราสิเหมาะกับชื่อใดเนาะชื่อใดม่วนเนาะสิแม่จ้าแล้วก็เฮาก็สิมาคัดชื่อจ้าคัดชื่อแล้วก็สิมาตั้งชื่อให้น้อง ให้น้องตัวใหม่ๆของเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้อง ในคอกของป้าสอนเนี่ยเราทับควายของพ่อออดไว้ตัวนึง ซึ่งก็คือเจ้าท้องอย่างกับพ่อวัด
เอาท้องดำ
เจ้าท้องดำแต่ว่าตอนนี้ก็คือแม่นั่นน่ะไปกินหญ้าพูนกลางทง
จ้ะ
ลุงเราคัดออกไปไว้กลางทงกับลูกไว้ทั้งพูนแล้ว ส่วนเจ้าหนึ่งสองสามลุงเราก็ขายออกไปแล้วเพราะมันเป็นตัวผู้ <laughs> มันสิมาอัน สร้างความอันอันม้วนส่วนเสียกับอันในควางใช่นะเราก็เลยขายออกไป <laughs> จ้าพี่น้อง หนาวนี่ละจ้าพี่น้อง น้องตัวไม้ของเฮาเนี่ยก็คือลูกของปากกล้วยหนองบัวลำพูจ้าเนี่ย คลอดวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะเพิ่นว่าอันลูกควายลูกควายงามเนี่ยเพิ่นว่ามันสีหูต่อพี่น้องนี่จ้ะ มันสีหู คนก็งาม <laughs> เอาพ่อวัดจ้า
จ้า
เมื่อนี้เพื่อบ่เป็นการเว้าหลายใหญ่หังพี่น้องเนาะจะพาพี่น้องมาเบิ่งลูกควายของเจ้าป๋ากล้วยหนองบัวจากกับแม่นางจอยซึ่งเป็นควายบ้านๆควายธรรมดานั่นแหละพี่น้องนี่นะจ้ามาเบิ่งเราว่าหลังจากที่เราออกลูกแล้วเนี่ยลูกของเราระหว่างพ่อพันธุ์สายพัฒนากับแม่พันธุ์บ้านๆธรรมดาเนี่ยลูกควายสีงามจังใดกับพาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเนาะจ้าตั้งชื่อมาให้แน่จ้าหลังจากตั้งชื่อมาแล้วเขาก็จะมาคัดชื่อตั้งหากเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิแบบว่าโอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงว่าเราสิมีความแตกต่างจังใดหลังจากที่ เอ่อสี่หามือพันไปจังซี่เนาะพ่อวัดเนาะ
เขาเขาก็สิมาอัปเดต
มาอัปเดตเรื่อยๆจ้าพี่น้องเอามื้อนี้เขาต้องลาไปก่อนจ้ามือใหม่มือหน้ามาพ้อกับอีสานรีวิวกับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า บักละบักละ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมเร็วเอ้ย <laughs> วัด บักละ อื้อตื่นกล้องเนี่ยลูก <laughs> นอนเสยเอามื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า อุ้ยนอนเสยเลยพุ่นน่ะจะต้องไปบอกนางหลิวว่าป้าสอนว่าได้ควายตัวผู้อีกแล้ว